สวัสดีสวัสดีครับนะครับวันนี้จะพามาชม วัตถุดิบหลักนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ผม ที่เรานะครับนำมานะครับ ทำยาบำรุงไก่ชน สูตรเถื่อนไก่ชนนะครับ สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้นะครับ นี่คือปลากั้งนะครับ ปลากั้งจากภาคเหนือเลยนะครับ ผม จากภูเขาจากภาคเหนือเลยนะครับ อันนี้ปลากั้งนะครับ คือที่สุดของการทำยาบำรุงไก่นะครับ ยาบำรุงนะครับ อันนี้คือปลากั้งนะครับ ปลากั้งแท้ๆนะครับ ย่างนะครับ นี่ปลากั้งนะครับ มาอยู่ในส่วนผสมของเถื่อนไก่ชนนะครับ ผมสมุนไพร บำรุงไก่นะครับ ผม สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บินดีขี้สวยนะครับ ผมบินดีคึกบินไม่มีหมดนะครับ ปลากั้งนะครับ อันนี้เรามาเป็นส่วนผสมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไก่ของพี่ๆนะครับ เรื่องความสมบูรณ์นะครับ หายห่วงนะครับ ผม รับประกันเลยครับ อาทิตย์แรกเห็นผลครับผมนะครับ ไก่จะบินดีขี้สวยคึกเปิดสุ่มออกมานะครับ คึกอยากบินอยากสู้นะครับ นะครับ นะครับล็อตนี้นะครับล็อตปลากั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใครชอบในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ วัตถุดิบหลักก็คือเป็นปลากั้งนะครับ ปลากั้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผม ใครชอบนะครับ ทักเข้ามานะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ได้นะครับ พี่นะครับ อ่าเรามีเก็บปลายทางครับผมนะครับ สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องห่วงครับผม ชุดพวกนี้นะครับ สุดๆไก่บินดีขี้สวยแน่นอนนะครับ อ่าถ้าใครไม่ชอบเรื่องสมุนไพรก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่ดูได้นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่นะครับ อยากลองใช้สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ พี่ สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเถื่อนไก่ชนนะครับ ผม อันนี้นะอันนี้จะเป็น พวกนี้จะเป็นสูตรปลากั้งแท้เลยนะครับ อันนี้ปลากั้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สูตรส่วนผสมของปลากั้งนะครับ แท้ๆแน่นอนครับ สูตรนี้ สุดๆครับ สมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เถื่อนไก่ชนนะครับ เราทำตามวิถีโบราณนะครับผม สมุนไพรเยอะนะครับ ก็ล็อตนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับผม ก็ใครชอบนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด นะครับ ดูดูคัน ดูสีสมุนไพรครับ ให้ดูสีสมุนไพรนะครับ ชัดนะครับพี่พี่ ดูครับดูสมุนไพรแท้ๆเลยนะครับ ดูครับ ให้ดูเลยครับ สมุนไพรแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ใครชอบนะครับใครชอบในเรื่องสมุนไพรนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางครับพี่ ปลากั้งของเรานะครับ ชุดนี้รับประกันคึกสุดๆนะครับ ใครชอบแบบนี้นะครับ ทักเข้ามานะครับผม โอเคครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆนะครับผมขอบคุณครับ